ยังไม่มา มาแล้วครับตอนนี้ครับออนไลน์มาแล้วครับสนาม2ครับรวมเพื่อนกับเด็กแว้น80เนี่ย สนาม1รองเอกกับโอ้ระวัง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 ลูกโอเค สีแดงเล่นนะฮะ
ตามต่อเลยเก้า บอล
โอ้ตอนนี้นี่ผมไม่รู้ว่าจะบรรยายที่สนามไหนแล้วครับคือมันสนุกทั้งสองสนามแล้วครับ มันเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วคือมันพลาดไม่ได้อะฮะ ครับ โอเคครับ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆทีมนะครับที่เข้าส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล7คนบ้านบุคัพในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเลยฮะเครื่องดื่มใหม่เครื่องดื่มใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมฮะ เพิ่มเติมมีถ้าซื้อวันนี้นะฮะที่ นิติวัฒน์พาณิชย์ตรงข้ามสนามเรานี่มีของแถมนะเฮียแกมากำชับไว้เมื่อเช้านะฮะ นี่ฮะตรงข้ามมองไปนี่เห็นเลยครับไม้นะใครต้องการเครื่องดื่มไม้นะฮะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฉลองนี่เรามีของแถมให้ฉะนั้นนี่เข้าไปสนับสนุนเอาเล่นได้เปรียบได้เปรียบกรรมการปล่อยไปขออนุญาตมาที่ U13 ก่อนครับตอนนี้พี่ไม้ อะคาเดมี่พี่ไม้อะคาเดมี่รองเอกไม่ยอมรองเอกไม่ จังหวะนี้กลายเป็นบอลของพี่ไม้อะคาเดมี่ฮะ นี่ทีมงานของรองเอกแล้วรับเข้ามือเปิดบอลพุ่งมาไม่มีใคร หากเสมอในเวลานี้ทำการยิงจุดโทษทันทีนะฮะ3 คนนะโดยใช้ผู้เล่นล่าสุดในสนามครับ โอ้โหไม่ออกด้วยไม่ออกเอา ทัชบอล กรรมการได้เป็นบอลของพี่ไม้ครับ กรรมการได้เป็นบอลของพี่ไม้ลูก พี่ไม้ ทุ่มเข้ามาติดผู้เล่นของเรา พี่ไม้ พี่ไม้นี่ ยังไงฮะกรรมการให้ยังให้เป็นบอลของพี่ไม้ครับ พี่ไม้ทุ่มเร็วมาจังหวะนี้เอาแล้วครับลองเอกขวดทีเดียวครับข้ามหัวไม่เอาแล้วลองเอกลองเอกลองเอกมาลองเอกมีตัวเติมมีตัวเติมแล้วบังเอาไว้ครับแม่ เอาเป็นบอลทุ่มครับลองเอก ลองเอกเล่นยังไงครับเหมือนคิดในใจทุ่มให้ใครดีวะ ทุ่มเข้าไปครับนี่ครับแม่หลอกด้วยสายตาครับแต่พี่ไม้เราออกแล้วพี่ไม้ไปเอง พี่ไม้ พี่ไม้ จิ้มโอ้โหยังไม่สู้ได้พี่ไม้ เคลียร์มาลองเอกลองเอกเอาแล้วลองเอกเคลียร์มาได้พี่ไม้ได้พี่ไม้พี่ไม้ยิงโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟ ต้องบอกว่าไม่ได้มองประตูแล้วครับปัดไปก่อนปลอดภัยไว้กระ เอาละครับถ้วยรางวัลมาถึงแล้วครับ สั่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วครับถ้วยรางวัลไม่มาถึงครับ มาได้พี่ไม้พี่ไม้มาแล้วพี่ไม้พี่ไม้ลองเอกเอาแล้วพี่ไม้พี่ไม้ยังได้พี่ไม้ยังอยู่ไปเอาแล้วรองเอกรองเอกได้รองเอกโอ้โหนี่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  ทุ่มระวังลูกนี่ยกแล้วเอาข้ามไม่เอาเล่นโอ้โหไอเรานึกว่าจะไปเล่นบอลครับที่ไหนได้วิ่งออกจากสนาม โอ้กดดันแหละครับแต่ถ้าเสมอในเวลาที่จุดโทษนะฮะไปถึงตรงนั้นเลย50-50ฮะ ไปถึงตรงนั้นละ50-50ลองเอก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 โอ้โห เล่นไปเล่นมาเนี่ยไม่แน่นะครับแบบนี้ครับ เอาละครับคนในอยากออกแต่คนนอกยังไม่พร้อมที่จะเข้าฮะ
เนี่ยลูกบอลเนี่ยเราสั่งมาเกือบปียังใหม่อยู่เพราะว่าทีมรองเอกซ้อมตลอดเลย
นี่ใช่ไหมฮะ
เป็นปีละ
เป็นปีไปเลยฮะ สั่งมาเป็นปี <laughs> ขนาดซ้อมตลอด
ฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูก็ต้องไป request เฮียโม่ เฮียโม่คนเดียวจะสั่งการฉันได้ถ้าเฮียโม่โอเคมาเลยปั๊บเลย
เอาละครับตอนนี้ครับไม่แน่แล้วครับ ลองเอก อีพี่หมายมองคิดนะฮะ ถือว่าทีมงานรองเอกกับทีมเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะฮะรู้ทุกซอกทุกมุมของสนามครับว่าหญ้าตรงไหนมีกี่เส้นนะ โอ้โหดีฮะโค้ชโจปวดหัวแล้วตอนนี้ <laughs> เอาแล้วพี่ครับเมื่อทีมเล่นไม่ได้ดังใจแล้วตอนนี้ผมว่ามีส่วนกับแดดแล้วครับตอนนี้พละกำลังแล้วนี่ฮะ ข้ามมาลองเอกดีฮะเอาแล้วลองเอกเฮ้ยพี่ไม้โอ้โหลองเอกเข้าขวา นี่โอ้โห โอ้โหเจ้าตัวเล็กครับ ตัวเล็กสเปคใครไม่รู้ โอ้ ถือว่าสร้างความปั่นป่วนในแนวรับได้ดีเหลือเกินนะ นี่ฮะบอกเอาดีๆเด้อ นี่ฮะรองเอกมงชง มองเอก รองเอกพี่ไม้ดักได้พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้ไหล1-2จิ้มได้ไม้รองเอกเคลียร์ทันครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นเตะมุมครับจังหวะนี้กำลังจะยิงอยู่แล้วแต่ยังสกัดทิ้งออกไปได้ โอ้โหกำลังมันกำลังพันกันเลยครับตอนนี้ครับ โอ้โหครับเตะมุมของพี่ไม้ครับพี่ไม้ยกมารองเอกมองทิ้งเอาแล้วรองเอกรองเอกไปได้รองเอกตามแล้วรองเอกได้เฮ้ยนี่ยังไงจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของ กรรมการให้กับเป็นฟาวล์ย้อนกลับไปให้เป็นฟาวล์ครับมองแล้วไม่ได้เปรียบครับย้อนให้กลับไปเป็นฟาวล์ของรองเอกครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับรองเอกหาใครเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ ไหวไหมครับไหวไหมครับรองเอกเริ่มแหม คนลงสนามเริ่มไม่มีแล้วตอนนี้ รองเอกยังไงฮะยกยาวมาแหมพี่ไม้ต้องเคลียร์ครับโอ้เล่นไปเล่นมาพี่ไม้บุกไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ พี่ไม้ยกเอาแล้วพี่ไม้พี่ไม้รองเอกหัวทิ้งทีเดียว ปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้นี่ ทุ่มเข้ามาข้ามศีรษะพี่ไม้โอ้โห แม่น่าเสียดายจังหวะนี้ครับ คู่ต่อไปนะครับในรอบ6ทีมของ U13 นะครับเตรียมความพร้อมรอได้เลยครับ โตโน่หินอ่อนพบกับสเต็ปอัพ FC โตโน่หินอ่อนครับพบกับสเต็ปอัพ FC ครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อม รอได้เลยครับ นี่ฮะเริ่มบริหารแล้วครับตอนนี้ครับทีมงานของรองเอกนี่มองไปที่จุดโทษแล้วครับตอนนี้ครับ ชายผู้เล่นล่าสุดในสนามนะครับการดวลจุดโทษ เดี๋ยวนะครับตอนนี้นี่สนาม2ของ U16 เราปล่อยไปก่อนแล้วตอนนี้เรามาดู U13 สักครู่ ยัดเข้ามาแม่
เนื่องจากอันเนี้ยเอา ลดเงินรางวัลบางส่วน
ได้ครับตามนั้นครับที่ฝ่ายจัดแจ้งมาแล้วในรุ่น U13 นะครับ อาจจะมีการลดเวลาตามเช้าเฮ้ยวืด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 ยังไง เตะมุมครับ เนื่องจาก U13 นี่มีถอนทีมออกไปนะหลายทีม นาทีสุดท้ายครับเอาละครับจะเปลี่ยนตัวต้องรีบเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ จะเปลี่ยนต้องรีบเปลี่ยนแล้วครับมองไปที่จุดโทษแล้วเฮ้ยโทษครับไม่เลยบ้าอย่างได้นาทีบาปนะครับจะมีนาทีบาปนะครับจะมีนาทีบาปนะครับแต่พี่ไม้ไม่ยอม รองเอกก็ไม่ยอมเหมือนกันเฮ้ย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  นาทีบาปนาทีบาปนาทีบาปเอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย โอ้โห นาทีสุดท้ายครับกรรมการบอกปั๊บยิงปุ๊บครับโอ้โห เอาเลยสิครับแบบนี้ครับพี่ไม้ โอ้โหครับ ต้องไปลุ้นการดาฟ้าหรือเปล่าครับสำหรับพี่ไม้ครับแบบนี้ โอ้โห โอ้ เอาละสิพี่ไม้ครับพี่ไม้เอาละครับยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส เอาละครับทีมงานเจ้าบ้านเจ้าทีมเราเองตอนนี้เต็มเพแล้วครับ โอ้โห ยกมา แล้ว นาทีบาปกว่านาทีบาปกว่านาทีบาปกว่า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยนาทีเดียวสองประตู โอ้ยนี่ไง โอ้ เอาแล้วคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าครับทีมงานเอาน้ำไม่ได้ทีมน้ำเอาน้ำให้ไปดื่มได้ครับ นาทีบาปแล้วก็นาทีที่บาปกว่าครับ โอ้ เป็นไปได้ครับ จะหมดเวลาอยู่แล้ว จะหมดเวลาอยู่แล้วครับเมื่อกี้นี้ มันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับเกมมันเป็นต่อเนื่องนะฮะ ก็คือเตะมุมถ้าเป็นไงก็คือจบไปเลยเอาโห แล้วก็ทำได้ครับพี่ไมค์คาเดมี่ฮะเอาละครับ รอบที่2 6ทีมสุดท้ายครับรองเอกกับพี่ไมค์ครับต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับ อ๋อนี่แหละเบอร์7นี่แหละอาจารย์ต้องเป็น FC เบอร์7ของเลคาเต้แหละจะมาร์ค นักเตะต่างชาติต่างด้าวหรือต่างชาติ <laughs> กองหน้าต่างชาติเลยกองหน้าต่างด้าวเอาดีๆ <laughs> ความต่างมันมี <laughs> 3 คนครับ3 คนจุดโทษจุดที่1ครับตัดสินไม่ได้จุดโทษจุดที่2ฮะ sudden death 3 คนแรกจุดโทษจุดที่1ฮะหากไม่จบ sudden death จุดโทษจุดที่2ครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาที่สนามนี้แล้วครับ ที่ซูมสวยๆ นี่ฮะไม่กล้ามองกันแล้วตอนนี้ จุดโทษน่ากลัว คนกลัวไม่น่ามองแล้วตอนนี้ นี่ คือมันจะจบอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้นี่ครับแหมมันจะจบอยู่แล้วครับแต่มันไม่จบครับ เอาละครับจุดโทษแล้วเราบอกว่าจุดโทษแล้วมาแล้วตอนนี้ คนแรกครับพี่นายครับ ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 2-1 ครับสกอร์ รวม ครับ
ร้องเองนี่ซ้อมจุดโทษมาอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมฮะ ได้ยินข่าวว่ารองเอกดีซ้อมจุดโทษมาเกือบ3 เดือนเพื่อรายการนี้นะฮะ เอาเหรอ อาจจะไม่เคยเลย ยิง คนแรกไม่เข้าครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห คนแรกครับเอาแล้วครับพี่บายจะชิงความได้เปรียบได้หรือเปล่าครับ พี่บาย นี่ มีอัดฉีดผู้รักษาประตูด้วยฮะตอนนี้เซฟได้อัดฉีดครับมีเซฟได้อัดฉีด จะเซฟอย่างไร ได้เลยเซฟได้ปุ๊บได้แล้วอัดฉีดครับได้ยินกับหูครับเมื่อกี้นะครับเซฟไป20ครับ จำไว้แล้วครับถ่ายรูปไปแล้วครับ เอาแล้วครับพลาดครับพี่บายโอ้โห เว้ยโกมันไม่ใหญ่ด้วยครับโกเอาแล้วสิครับ ลองเอก ยิง เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับ 2-2 ครับ เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย อันนี้คนที่ เอาแล้วสิ เอา เรียบร้อย เป็นไปได้ โอ้ ครับ เอาละครับยังมีการนางฟ้าให้ลุ้นนะครับสำหรับพี่ไม้ครับ สามทีมนี้พลาดท่าในรอบนี้นะฮะเราจะมีการนางฟ้าให้แก้ตัวนะครับ เราจะมีการนางฟ้าให้แก้ตัวนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เลยฮะ ได้ยินข่าวว่ารอบรองในสนามแตกได้ใช่ไหมครับรองอีกเข้ารอบรองเอาละสิ <laughs> อ่ะคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปโตโน่หินอ่อนกับสเต็ปอัพครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตหันมาที่ U16 ครับ เด็กแว้นกับรวมเพื่อนฮะ
สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่พี่แม็ก
โอ้โหแบบ
ตอนนี้นี่ เด็กแว้น 80 นะฮะกับรวมเพื่อนนะฮะยัง 0-0 อยู่นะฮะโอ้โหตอนนี้นี่มันกันแล้วครับ ต้องบอกว่าบ่มีไผย่อมไผฮะ ต้องบอกว่าบ่มีไผย่อมไผฮะ เอาละครับคู่ต่อไปครับโตโน่หินอ่อนครับกับสเต็ปอัพครับในรอบ6ทีมครับ โตโน่หินอ่อน สนุกแล้วครับมันแล้วครับแต่ละคู่แต่ละทีม ขออนุญาตหันมาที่ U16 นะตอนนี้ รวมเพื่อนกับเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นแหม่ เจอรวมเพื่อนเอาเข้าทางเด็กแว้นรวมเพื่อนหัวทีมไปก่อนเอาเข้าแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นเป่าแล้วครับเป่าแล้วจบจบจบไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรมันเป็นการปั๊มบอลลูกใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรครับ คือมันเป็นการปั๊มบอลอยู่แล้วครับเมื่อกี้โอเคครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่ครับ น้ำลวกไก่ที่ว่าเย็นขนาดไหนให้มันเย็นขนาดนั้นแหละ <laughs> หากทะเลาะวิวาทในทีมงานฝ่ายจัดเราแจ้งกติกาไว้แล้วนะหากมีการทะเลาะวิวาทในการแข่งขันเนี่ยปรับแพ้ทั้งสองทีมนะฮะ ฉะนั้นนี่ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ ใช่ไหมครับ เอาละครับไปต่อครับเด็กแว้น80เด็กแว้น80พรรษานี่แหละครับแม่ ยิง ยิงโอ้โห ยิง โอ้โห ต้องชกออกไปแล้วจังหวะนี้ฮะกลายเป็นเตะมุมของเด็กแว้น80ครับ แม่ โอ้โหครับมันจริงๆครับตอนนี้ เด็กนนสูงกับโชคชัยฝั่งนี้ใช่ไหมพอสเต็ปอัพกับโตโน่สเต็ปอัพนี่จากโชคชัยใช่ไหมครับ โอ้ด่านเกวียน ทีมงานสเต็ปอัพกับโตโน่ฮิตอ่อนนะครับสนาม U13 นะ ส่วนตอนนี้นี่ขออนุญาตอยู่ที่ตรงนี้นะ สนุกเลยครับตอนนี้แบบนี้ ยังไงกันต่อครับ อยากได้ไหมเล่นต่อไปลูกเสียงนกหวีดนี้อาจจะคนละสนามบ้างเป็นบางครั้งบางครานะครับ ฉะนั้นนี่ฟังกันให้ดี เอาไปต่อแล้วครับตอนนี้ มันกันจริงๆครับโอ้โห ตอนนี้นี่สลับ account กันมันแล้วครับ ทั้งออนไลน์ผมพยายามสับดูทั้งสนามหนึ่งและสนามสองครับคอมเมนต์ U13 ก็คอมเมนต์กันสนุกเหมือนกันนะตอนนี้ เป็นรอบสองแล้วครับโตโน่อินออนกับสเต็ปอัพครับ เอาแล้วครับสู้กันต่อมันกันต่อ ฮะ บอลสนามสองใช่ไหมบอลบอย เอาละครับสนามฝั่งนี้ฮะ1 นาทีสุดท้ายนะครับมองการเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะจุดโทษนะฮะ หากยังเสมอกันอยู่ เด็กแว้น80นะฮะกับรวมเพื่อนนะครับ หากเสมอในเวลานี้ใช้ผู้เล่นล่าสุดในสนามเท่านั้นนะฮะฉะนั้นรีบบริหารกันให้ดีแล้วว่าใครจะเป็นคนยิงจุดโทษครับ มีโอกาสแหละครับคู่แรกของทั้งสองสนามครับ ตอนนี้นี่ขออนุญาตดูที่ U16 ก่อนนะฮะ ตอนนี้นี่ปล่อยให้โตโน่หินอ่อนกับสเต็ปอัพแข่งขันกันอยู่ครับเริ่มต้นเกม เรามาดูช่วงท้ายของ U16 ครับรวมเพื่อนในชุดสีฟ้า กับเด็กแว้น 80 ในชุดสีออกม่วงม่วง เขียวเขียวขาวขาวแล้ว ยาวๆแม่ปล่อยไปถึงผู้รักษาประตูครับแบบนี้นี่มีโอกาสจะเอาไปดวลจุดโทษแล้วแบบนี้ฮะ นี่ฮะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอาจารย์ต๊อกครับส่งบอลเข้ามาอย่างไวฮะ <laughs> เหมือนกันแปะเลย หัวหน้าอะไรนะหัวหน้าฝ่ายเก็บบอล รวมเพื่อนโอ้โหไปไม่ได้เหมือนกันครับแล้วยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส ยังมีโอกาสครับแล้วไม่ให้แล้วครับช้า กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับต้องยิงจุดโทษครับคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าครับสามารถเอาน้ำให้นักกีฬาได้ครับสีเสื้อไม่เหมือนนักกีฬานะครับ สีเสื้อไม่เหมือนนักกีฬานะครับเอาน้ำเข้าไปให้เพื่อได้ครับเข้าไปได้สีเสื้อที่ไม่เหมือนนักกีฬา ประตู
ใครเป็นประตูก็ได้ลูกไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อครับ ใครเป็นประตูก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อลูกใส่ตัวได้เลย เอาหัวหน้าทีมหัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
เอาละครับตอนนี้ฮะ โอ้ตอนนี้ได้ขออนุญาตหันมาดูการดวลจุดโทษของรวมเพื่อนกับเด็กแว้นแล้วฮะตอนนี้3คนแรกจุดโทษจุดที่1นะฮะหากยังตัดสินไม่ได้ sudden death จุดโทษจุดที่2นะฮะ U16 นี่ไม่มีการดางฟ้าแล้วครับแพ้แล้วตกรอบเลยนะฮะ จะไม่เหมือน U13 นะ U13 นี่ถือว่าจะแพ้ได้แต่ยังมีการนางฟ้าให้อีก1ใบนะครับ3ทีมที่พลาดท่าในรอบนี้ของ U13 นะจะมีอีก1ทีมครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะ ฉะนั้นนี่มีความหวังครับ ฉะนั้นนี่มีความหวังฮะ อะไรฮะ ยังไงเสียงเกลียวกราวเกลียวกราวฝั่งนั้นโอ้ใบเหลืองเลยฮะ โอ้หันไปนี่เป็นใบเหลืองของโตโน่หินอ่อนนะฮะโอเคครับ
พอเอฟครับ
ครับ
มีคนลืมกระเป๋าตังค์อยู่ครับ
กระเป๋าตังค์อยู่ที่
สีเขียวไม่บอกจำนวนเงิน
โอเคครับ
อยู่ที่เต็นท์เนี่ยครับเต็นท์ฝั่งซ้าย
โอเค แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับมีท่านไหนฮะที่ลืมกระเป๋าตังค์สีออกเขียวๆนะ ออกเขียวๆอ่อนๆนะฮะ ยืนยันได้ว่าเป็นของท่านนะฮะมารับได้ที่โต๊ะกองอำนวยการเต็นท์กองอำนวยการเรานะครับ น่าจะมีเงินอยู่ประมาณเกือบ2 ล้านนะอยู่ในกระเป๋าฮะ มารับได้นะฮะ ขออนุญาตดูจุดโทษก่อนครับตอนนี้ฮะ จุดโทษของ คู่นี้ฮะแหมรอบแรกเลยรอบ8ทีมสุดท้ายคู่แรกของ8ทีมเนี่ยฮะของ U16 คนแรกจะเป็นรวมเพื่อนฮะ รวมเพื่อนฮะยิงเอาโอ้ เอาละสิเอาละสิ ถือว่าชิงความได้เปรียบได้ไหมล่ะครับสำหรับเด็กแว้น80ครับเซฟได้แต่จะยิงเข้าหรือเปล่าครับ เซฟได้แต่จะยิงเข้าหรือเปล่าฮะ เอาแล้วครับยังไง อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อ่ะเมื่อกี้นี่ยิงไปแล้วนะโอเคโทษทีลืมมองครับเข้านะเมื่อกี้นี้ โอ้ผมหันมาดูU13แป๊บเดียวครับ เป็นเด็กแว้น80ครับชิงความได้เปรียบไปแล้วครับ รวมเพื่อนต้องเอาคืนมาให้ได้แล้วครับ โอ้โหสองคนไม่เข้าครับถ้าคนนี้ของเด็กแว้น80เข้านี่ชนะเลยนะฮะ โอ้โหครับเป็นไปได้ครับสองคนแรกของรวมเพื่อนนะ พลาดจุดโทษแล้ว คนนี้ของ เด็กแว้น80ถ้าเข้าชนะเลย ยิงเรียบร้อย กลายเป็นเด็กแว้น80ครับที่เอาชนะจุดโทษไปได้2-0ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับคู่ต่อไปครับนิวมังกรซอครับพบกับหนองบง FC ครับเชิญเลยครับนิวมังกรซอครับพบกับหนองบง FC ครับในคู่ต่อไปครับเชิญครับ U16 ครับ ตอนนี้ขออนุญาตหันมาที่โตโน่อินออน